คลิปนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยเพราะว่าถ้าใครพลาดไปเนี่ยอาจจะเสียตังค์หลักหมื่นหลักแสนเลยก็ว่าได้นะด้วยวิธีการที่เรียกว่าการทำนายหน้า TikTok นะครับคือได้จากตรงนี้เยอะมากเป็นอาชีพหลักของมาร์คเลยนะ สวัสดีครับทุกคนผมมาร์คนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง MarkLAB นะครับถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่อง MarkLAB ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลยเพราะว่าถ้าใครพลาดไปเนี่ยอาจจะเสียตังค์หลักหมื่นหลักแสนเลยก็ว่าได้นะถ้าเพื่อนๆนะครับเป็นคนหนึ่งที่เล่น TikTok มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับสิ่งนี้นะครับที่เป็นตะกร้าเหลืองที่อยู่ในช่องทางของ TikTok บางคนเห็นตะกร้าตัวนี้ก็แบบโอ้ฉันเสียตังค์กับมันทุกวันเลยตะกร้าเนี่ยเสียทุกเดือนทุกสัปดาห์ทุกวันเลยเนี่ยซื้อของออนไลน์กันกระหน่ำมากกับตะกร้าเหลืองที่อยู่ใน TikTok นี้วันนี้นะครับมาก็จะพามามองมุมกับปรับมุมมองว่าจากที่เราเป็นคนเสียตังค์ให้กับตะกร้าเนี่ยที่ซื้อของออนไลน์ผ่านตะกร้าเหลืองเนี่ยเราจะเป็นคนหนึ่งที่มาหาเงินกับตะกร้าเหลืองนี้กันไอ้ที่เขาเรียกกันว่าแปะตะกร้าเหลืองแปะพิกัดที่ตะกร้าเหลืองมุมซ้ายล่างอะไรแบบเนี้ยมันคืออะไรแล้วเราจะไปหาตังค์กับมันได้ไงคลิปนี้จะมาเจาะรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับบอกเลยว่าดูครั้งเดียวทำเป็นแน่นอนแล้วก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหานะครับฝากกดไลค์ Subscribe ให้กับช่อง MarkLAB เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาร์คด้วยนะครับ โอเคก่อนที่เราจะเข้าไปหาเงินกับตะกร้าเหลืองใน TikTok เนี่ยเรามาทำการรู้จักตะกร้าเหลืองสักนิดนึงก่อนนะว่ามันคืออะไรตะกร้าเหลืองหรืออีกชื่อหนึ่งก็จะเรียกว่า TikTok Shop นะครับเป็นฟังก์ชันหนึ่งของแอป TikTok นะที่จะทำให้ร้านค้าที่ขายของออนไลน์เนี่ยได้มาเจอกันกับลูกค้านะครับผ่านช่องทางที่เป็นคอนเทนต์วิดีโอสั้นใน TikTok นะซึ่งเราจะเห็นกันบ่อยๆที่เป็นตะกร้าเหลืองแบบนี้แหละแล้วมันสะดวกกว่าแต่ก่อนมากเลยนะจากแต่ก่อนที่เราจะซื้อของออนไลน์เนี่ยคือเราต้องเข้าไปหาสินค้าในแอปใช่ไหมแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนดูว่าเอ้ยสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงรูปภาพเป็นยังไงแล้วก็นั่งอ่านรายละเอียดแบบยาวเหยียดเลยจนตาลายอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ครับเราไม่ต้องอ่านรายละเอียดสินค้าให้ปวดตาแล้วนะเพราะทุกวันนี้นะมีคนทำคลิปสั้นรีวิวสินค้าให้เราดูแล้วเราก็เห็นวิธีการใช้งานสินค้าเห็น detail สินค้าทั้งหมดเลยไม่ต้องไปนั่งอ่านรายละเอียดให้เสียเวลานะครับถ้าสนใจเราแค่จิ้มเข้าไปที่ตะกร้าเหลืองใน TikTok แล้วก็สั่งสินค้าส่งถึงหน้าบ้านเราได้เลยง่ายๆแบบนี้เลยพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับหลายคนก็คงจะสงสัยว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องเปิดหน้าร้านเองลงของเองสต็อกสินค้าเองเราก็ต้องส่งของเองหรือเปล่าอย่างนี้เราก็ลงทุนเองดิซึ่งจริงๆแล้วนะครับทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องเปิดหน้าร้านเองให้เสียเวลานะไม่ต้องลงของไม่ต้องไปหาของไม่ต้องแพ็คของเองด้วยซ้ำไปเราก็ยังสามารถหาเงินกับ TikTok Shop ได้ด้วยวิธีการที่เรียกว่าการทำนายหน้า TikTok นะครับถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยว่านายหน้า TikTok คืออะไรนะครับเขาทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างเนี่ยมาร์คทำคลิปไว้แล้วนะครับเป็นคลิปที่แล้วนะสามารถกดเข้าไปดูก่อนได้นะครับแล้วก็วนกลับมาดูคลิปนี้ได้ส่วนคลิปนี้นะครับจะไม่มา detail เรื่องนายหน้า TikTok นะครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องของการแปะตะกร้าเหลืองเลยว่าเราจะลงตะกร้าเหลืองยังไงเราจะทำคลิปยังไงเราจะหาสินค้าจากไหนมาลง โอเคป่ะ คลิปนี้คลิปเดียวสอนแบบทีเดียวจบ ก่อนที่จะไปที่เนื้อหาถัดไป เฉพาะคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะ มาร์คมีอะไรดีๆมาบอกครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการพัฒนาทักษะของตัวเองนะครับที่ต้องการจะเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองในโลกอนาคตเนี่ยมาร์คขอแนะนำแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ Future Skill ครับเป็นแพลตฟอร์มเรียนออนไลน์นะครับที่เขารวบรวมคอร์สสำหรับอาชีพในโลกอนาคตก็รวบรวมไว้ทั้งหมดนะครับทั้งคอร์สธุรกิจการตลาดออกแบบวาดภาพถ่ายภาพ หรือแม้กระทั่งตัดต่อ ที่เมื่อเราเรียนจบแล้วเนี่ยเขาก็จะมีใบ certificate นะครับให้เราเพื่อเป็นใบการันตีนะครับว่าเราเรียนคอร์สนี้จบแล้วเนี่ยสามารถเอา skill นี้ไปหาเงินได้ทันทีเลย แล้วถ้าเราเรียนคอร์สนี้แล้วไม่ชอบล่ะอยากเรียนอีกคอร์สหนึ่งมากกว่า อย่างนี้ก็เสียตังค์2เด้งดิทาง Future Skill นะครับเขาก็มีแพ็กเกจบุฟเฟ่รายปีมาให้ คือสามารถเรียนได้ทุกคอร์สทั้งเว็บเลย อย่างตอนนี้มาร์คก็กำลังเรียนคอร์สสร้างคอนเทนต์สำหรับคลิปสั้น แล้วก็สอนถ่ายรูปด้วยมือถืออยู่ แล้วอย่างมาร์คเองมาทำคลิปทั้งทีเนี่ยมาร์คมีวิธีได้ราคาพิเศษมาบอกครับสำหรับใครนะครับที่กรอกโค้ดที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง หรือคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ ก็สามารถรับส่วนลด 50%กับแพ็กเกจบุฟเฟ่รายปีได้เลย จากปกติเนี่ยราคา 9,948 บาท ก็จะเหลือแค่ 4,974 บาท ลงทุนกับตัวเองไม่ถึง 5,000 แต่ได้เรียนคอร์สออนไลน์แบบจัดหนักจัดเต็มทั้งปีหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ ย้ำนะครับว่าเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้จนจบเท่านั้นนะ โอเค สมมุติว่าเราจะรีวิวเป็นไฟแช็กตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นไฟแช็กไฟฟ้าเนาะ นี่พี่จะทำการแบบนี้ แล้วก็กด เป็นไฟแช็กไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องใช้แก๊สนะใช้ไฟก็สามารถเสียบสายชาร์จได้เลย สมมุติเราจะรีวิวเป็นไฟแช็กตัวนี้นะครับ ลงใน TikTok อันดับแรกนะครับ ให้เราไปหาสินค้าจาก TikTok ก่อนนะว่าไอ้ไฟแช็กตัวนี้เขามีขายใน TikTok ไหม เข้ามาที่หน้า TikTok ครับเราก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้กดมาที่แว่นขยายข้างบนฮะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาว่าไฟแช็กไฟฟ้านะครับ แบบนี้ นี่เห็นไหมจะมีคนรีวิวเต็มเลย แล้วให้เราเลือกไปตรงที่ร้านค้าครับข้างบน นี่เราจะเจอไฟแช็กเต็มเลยนะครับ ให้เราเลือกมาสักอันนะครับ วิธีการดูอันนี้เป็นทริคลับของมาร์กเลยนะว่าการที่เราจะเลือกสินค้าใน TikTok Shop มารีวิวเนี่ย เราจะเลือกแบบไหนให้มันเป็นร้านที่เขาส่งให้จริงๆ ไม่ใช่ร้านปลอมแต่งขึ้นมาเนาะ ให้เรามาดูตรงนี้ครับ เราจะเห็นดาวกับจำนวนที่จำหน่ายไปนะเรามาดูร้านแรกเลยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนี่เราจะเห็นนะครับว่าร้านนี้เนี่ยเขาได้ดาวอยู่ทั้งหมด 4.8 ดาวเลย ซึ่งค่อนข้างโอเคมากๆ ให้ตีไว้ว่าดาวตรงเนี้ยถ้าประมาณ 4 ดาวขึ้นไปอ่ะโอเคนะแต่แสดงว่าตรงเนี้ยผ่าน แล้วก็ดูว่าเขาขายได้กี่ชิ้น ร้านนี้นะครับเขาขายได้ 23,000 ชิ้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีความน่าเชื่อถือมากๆ เราก็จะเอาของจากร้านนี้นะครับไปทำการโปรโมทเนาะ ให้เรามาดูตรงลูกศรข้างล่างตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาเราจะเห็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ อยู่ตรงนี้เป็นตัวสีแดงๆแบบนี้เลย เขาจะบอกว่าอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยคือ 10% นั่นก็คือ 15 บาทนะครับ ง่ายๆนะครับ 15 บาทนี้คืออะไร ถ้าเราขายไฟแช็กนี้ได้ 1 อันนะครับ มีคนสั่งซื้อจากคลิปเรา 1 อันนะ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นต่ออันทันทีเลย 15 บาทนะ แล้ว15 บาทอันนี้อย่าดูถูกนะครับทุกคนอย่าดูว่าเอ้ยมัน15 บาทแค่นี้เอง มาร์คเคยขายไฟแช็กตัวนี้มาแล้วนะครับเป็นพันกว่าชิ้นเลย คือได้ตังมาก็คูณเข้าไปเอาเนาะได้หลายพันชิ้นมาก นะครับคูณ15เข้าไปเอาว่ามาร์คได้เท่าไหร่เนาะ ซึ่งอย่าดูถูกนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาอีก มันจะมีคนทำคลิปตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยให้เราสามารถดู reference ได้นะครับว่า เนี่ยครับ เขาทำคลิปยังไง เห็นไหมเขาทำคลิปยังไงนะฮะเราสามารถทำเป็นตัวอย่างได้ดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับว่า เขาทำแบบไหนเราจะเอาไปทำคลิปเนี่ยทำยังไงได้บ้าง เนาะอันนี้ก็ดูเป็นตัวอย่างได้แต่อย่าไปก๊อปเขาเป๊ะๆนะ โอเคเมื่อดูเสร็จแล้วนะครับ เราโอเคแล้วกับร้านนี้เราอยากจะโปรโมทสินค้าในร้านนี้ให้เรากดมาที่ตรงนี้ตรงแดงๆข้างล่างคำว่าเพิ่มใน showcase กดเข้าไป มันก็จะมาอยู่ในสินค้าตรงนี้ของเรานะครับ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ถ้าใครทำมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ยแสดงว่ามาถูกทางแล้ว เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราเพิ่มตรงนี้ได้แล้วเนี่ย ให้เราทำการนะครับนี่รีวิวไฟแช็กตัวนี้เลยถ่ายคลิปไฟแช็กตัวนี้ในสไตล์ของตัวเองเลยนะว่าเฮ้ยไฟแช็กตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างอย่างแรกกดตรงนี้เฮ้ยมันเปิดไฟได้นี่ว่า มันทำอย่างนี้ได้ปึ๊บเป็นไฟแช็กได้ แล้วก็สามารถชาร์จแบตได้กันน้ำได้ก็จะประมาณนี้ blah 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 อันนี้สมมุติว่ามาร์คถ่ายคลิปรีวิวเสร็จแล้วนะมาก็จะเป็นคลิปประมาณนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับมาก็สมมุติว่ามาร์คถ่ายคลิปเสร็จแล้วนะคลิปมาก็จะประมาณนี้ เป็นเปิดกล่อง unbox เนาะ ประมาณนี้เลยแล้วมาร์คจะเอาคลิปนี้นะครับโพสต์ลง TikTok นะเข้ามาที่หน้า TikTok เราเหมือนเดิมนะครับจากนั้นนะครับกดรูปบวกตรงนี้น้องพันน่ารักมาก <laughs> น้องพันรักแมวโอ้นอกเรื่องละกดมาที่รูปบวกตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็จะเห็นมาร์กแบบนี้ ให้เรากดมาตรงนี้ครับผมตรงข้างล่างตรงนี้ คำว่าอัปโหลด ปึ๊บเข้าไปเราก็ทำการหานะครับคลิปที่เป็นไฟแช็กของเราเราเอาไว้ตรงไหนเนาะรายการโปรด ตรงนี้ กดปั๊บขึ้นมาโอเคเราจะได้คลิปประมาณนี้นะครับสมมุติว่าเป็นคลิปที่ถ่ายเสร็จ final หมดแล้วเนาะ เราก็กดถัดไปครับ ไม่ต้องทำอะไรมากหลังจากนั้นนะฮะใส่แคปชั่นให้เขาหน่อย เราจะพิมพ์ว่าอะไรดี ไฟแช็กไฟฟ้าไม่ต้องใช้แก๊ส พอเสร็จแล้วนะครับก็ให้ใส่แฮชแท็กให้เขาหน่อย ใส่แฮชแท็กเข้าไป แฮชแท็กก็ไฟแช็กไฟฟ้าพอใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับตรงนี้สำคัญมากๆทุกคนอย่าลืมทำนะถ้าลืมทำนี่คือเราไม่ได้รีวิวอะไรเลยนะกดเข้ามาที่ตรงนี้ฮะเพิ่มลิงก์ แล้วก็ตะกร้าเหลืองนี่ตะกร้าเหลืองที่เราบอกปึ๊บ กดเข้าไปครับ เราก็จะเห็นนะครับนี่สามารถตรวจสอบได้นะว่าตรงนี้เนี่ยสินค้าราคาเท่าไหร่ก็คือ159 บาทเราจะได้รับค่าคอมเท่าไหร่ก็คือรับ 15 บาทจุด9 สตางค์เนาะ ก็กดเพิ่มไป กดไปปึ๊บ สามารถแก้ไขข้อความนี้ได้นะ พิมพ์ว่าพิกัดสินค้าแล้วกันแล้วก็กดเพิ่มครับปึ๊บ นี่เราก็จะได้ตะกร้าเหลืองมาอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้สำคัญมากนะห้ามลืมนะทุกคน แล้วเราก็ลองมาเช็คต่อครับให้เรามาเช็คต่อนะฮะว่า อันนี้โพสต์เป็นแบบทุกคนเนาะโพสต์เป็นแบบทุกคน แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน เลือกเพิ่มเติมเนี่ยกดเข้ามา ให้เลื่อนมาดูตรงนี้ฮะ อนุญาตให้อัปโหลดแบบคุณภาพสูงตรงนี้ให้ติ๊กเปิดไว้นะ เพราะว่าภาพของเรามันจะชัดขึ้นนะถ้าเราอัปโหลดเข้าไปที่ TikTok เนาะดีกว่าอัพภาพแตกๆออกไปนะฮะตรงนี้ให้เปิดไว้นะพอเปิดไว้แล้วกาทิ้งนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ปั๊บ ยอมรับดนตรีนะครับให้เขาเช็คว่าดนตรีที่เราใช้เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าถ้าไม่มีมันก็โอเคสามารถโพสต์ได้เมื่อทำกระบวนการตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่าโพสต์ตรงนี้ได้เลยปุ๊บคือจบ นะแค่นี้เลยนะง่ายมากแล้วถ้ามาถึงส่วนตรงนี้นะครับใครที่ยังดูไม่ทันนะสามารถกดคลิปย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะวนดูซ้ำหลายๆรอบนะเพื่อความแบบชำนาญของตัวเองเนาะโอเคสมมุติว่ามาร์คอัปโหลดไปแล้วนะครับนี่คลิปมาร์คจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเป็นคลิปไฟแช็กที่มาร์คอัปโหลดจริงๆนะครับใช้อัปโหลดจริงๆแล้วก็แปะสินค้าจริงๆเลยถ้าคนสั่งซื้อจากลิงก์มาร์คตรงนี้กดเข้าไปปุ๊บกดสั่งซื้อตรงนี้ มาร์คจะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันทีเลยคราวนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนมาซื้อสินค้าแล้วเนี่ยเราจะดูตรงไหนนะครับว่าเฮ้ยเงินมันจะเข้าเราเนี่ยเราจะดูจากตรงไหนให้เรามาตรงนี้ครับ เข้ามาที่แอป TikTok นะกดเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ตัวเอง แล้วเราจะเห็นรูปกระเป๋าตรงนี้ครับเห็นไหมตรงนิ้วชี้มา กดเข้ามาครับ แล้วก็กดคำว่า TikTok Shop ฮะ ตรงนี้นะครับมันก็จะแสดงยอดขายของเรานะอันนี้เป็นยอดแบบ7วันย้อนหลังนะเราสามารถกดดูได้ว่าถ้าเราอยากดู1วันเรากดวันนี้ ปึ๊บเข้าไป นี่ เราสามารถดูได้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเราขายของได้กี่บาทได้รับค่าคอมเท่าไหร่เนาะอย่างวันนี้นะครับมาขายของได้ ยอด 3,600 บาท ค่าคอมมิชชั่นที่มาร์คได้ก็คือ200กว่าบาท200นิดๆนะอันนี้คือวันนี้วันเดียว ขายของไปได้แล้ว9ชิ้น เราสามารถตรวจสอบได้นะครับว่าสินค้าที่เราขายวันนี้มีอะไรบ้าง อย่างอันนี้มีทีวีสติ๊กมีเครื่องดูดฝุ่นมีหูฟังนะครับที่มาขายได้ก็จะบอกว่าขายได้3ชิ้นขายได้2ชิ้นนะแล้วพอมีคนซื้อแล้วนะครับเงินจะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับคำว่ารายได้ให้เรากดเข้ามาดู อันนี้คือมาเพิ่งถอนเงินไปเมื่อวานนี้นะครับ10,000 กว่าบาทนี่ กดเข้าให้ดูเลยรายการถอนนะครับเพิ่งถอนไป10,000เนาะแล้วก็ 4,000 3,000 อันนี้คือรายการที่เพิ่งถอนอันนี้คือถอนไป 30,000 กว่าบาท คือได้จากตรงนี้เยอะมากเป็นอาชีพหลักของมาร์คเลยนะสำหรับการแปะตะกร้านี้ และอยากจะบอกนะครับว่า ระบบจ่ายเงินของ TikTok นะครับเขาจะจ่ายเงินให้เรา 7-10 วันหลังจากที่มีการสั่งซื้อไปแล้วอ่ะง่ายๆ หลังจากที่มีคนซื้อไฟแช็กตัวนี้แล้วนะครับ ให้เรานับไปเลย 7-10 วันนะ เราถึงจะได้เงินทำไมถึงเป็นอย่างนั้น การที่เขาจ่ายเงินเราช้าแบบนี้นะครับ มันเป็นเพราะทางร้านที่เขาขายไฟแช็กนะครับ เขาต้องส่งสินค้าไปให้ลูกค้าบวกเวลาขนส่ง แล้วก็บวกเวลาที่ลูกค้าตัดสินใจว่า เอ้ย เราจะรับของชิ้นนี้ไหม หรือจะตีของชิ้นนี้กลับ เขาถึงจะมาคำนวณรายได้ให้กับเรา ซึ่งเป็นคนทำคลิปที่หลังสุดนะ ระบบมันจะเป็นอย่างนี้ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับทุกคน แล้วพอเราเห็นว่าเงินเข้าแบบนี้แล้วเนี่ย เราสามารถกดถอนเงินได้แบบอย่างเร็วเลย ซึ่งเขาจะมีค่าบริการการถอนนะครับ อยู่ที่นี่ครับ 1.5 บาท บาท 50 ตังค์แค่นั้นเอง ค่าบริการนะ เราสามารถถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนไหนก็ได้ที่มีเงินเข้า ง่ายแบบนั้นเลย แล้วเราก็ดูได้นะครับว่าของที่เราเนี่ยครับ ของที่เราขายได้เนี่ย เป็นอะไรบ้างนี่ครับ นี่ครับ เครื่องดูดฝุ่นได้ค่าคอม 40 บาท จอยสติ๊ก เอ้ยไม่ใช่ TV stick ได้ค่าคอม 30 บาท แล้วก็กดมาดูได้ว่า ตอนนี้มีของที่กำลังรอนะครับกำลังรออยู่ในระบบรอ 7-10 วันที่มาร์คเล่าไปตะกี้รออยู่กี่ชิ้น ของมาร์คก็รออยู่ 141 ชิ้นนะครับ เป็นของที่ยังไม่ได้จ่ายเงินให้มาร์คนะ 141 ชิ้น แล้วของที่จ่ายเงินให้มาร์คแล้วนะครับ ตอนนี้จ่ายไปแล้ว 2,000 กว่าชิ้นนะ 2,700 ชิ้น ก็ได้เงินอยู่ที่ประมาณ 73,000 บาท ไม่ใช่ประมาณนี้ตัวเลขเป๊ะๆเลยนี่แหละ 73,000 บาท ก็คือได้อย่างนี้เลย อันนี้คือบอกหมดจริงๆนะ ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับผม และนี่ก็คือเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ รู้สึกว่าจะบอกไปหมดเปลือกเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าวิธีที่มาร์คบอกทั้งหมดนี้ครับ เป็นวิธีที่มาร์คเอาไว้ใช้หาเงินจริงๆใน TikTok เลย แล้วถ้าใครนะครับที่รู้สึกว่าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์จังเลย อยากจะบอกต่อให้กับคนที่เรารักจังเลย ก็ฝากกดแชร์ไปให้เขาด้วยนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง MarkLAB ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย